เขาก็เลยเขียนที่โต๊ะเราว่ายินดีต้อนรับคณะเชยเที่ยวไทย
เวที
อืม
เอาวะ ยังไงก็ต้องกลับรถตู้กลับก็กลับพอขึ้นรถตู้เสร็จเรียบร้อย
เออ อืม
เลี้ยวออกจากตลาด
อืม
รถตู้ปีนฟุตบาท กระเทยนะ
ปึ้ง ไปเจอสิ่งแรกป้ายปึ้งสำนักสงฆ์
ก็เราพูดถึงเรื่องของละครทีวี ภาพยนตร์ละครเวทีไปแล้วนะ รายการ Once Upon a Time ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เรามักจะมาพูดถึงบ่อยๆก็คือเรื่องของรายการโทรทัศน์ มันก็มีรายการหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ อยู่ยงคงกระพันมาเป็นสิบปีไม่น่าเชื่อเพราะตอนที่เริ่มทำก็รู้สึกว่านางคนทำก็น่าจะทำสัวๆนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆเราอะ อยู่กับเขามาหลายคนก็จะมีความผูกพันกับรายการนี้ตัวของดิฉันเองก็เช่นกันจริงๆก็คือเหมือนอยู่ใกล้กันแต่ไม่ค่อยได้ร่วมกันมานานแล้วแขกรับเชิญเจ้าที่สองของดิฉันนะคะต้อนรับ ยุคบุกเบิกของเทยเที่ยวไทย
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณเพื่อนและน้องสาว
สวัสดีค่ะคุณเจ
ดูสิ สวัสดีโอ้ย เธอ เขาเรียกฉันว่าคุณเจ้อะ
เขาต้องเรียกกันยังไงก็ยุคบุกเบิกเขาต้องเรียกกันคุณเจ
เออเขาเรียกยังไงอ่ะ
ยุคบอกเรียกคุณเจคุณก็จิตจำได้ไหมคะ
ว่า
ว่าเธอเรียกเริ่มเรียกฉันว่ามึงสักช่วงประมาณปีที่เท่าไหร่ของเธอเที่ยวไทยคะ
เทปที่สองค่ะ
ค่ะใช่เทปแรกเรายังรู้เป็นตัวไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะแต่ว่าเทปสองเราเริ่มละรู้
เออเออเออ
ใช่
ว่าความเป็นตัวของตัวเองเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีกับรายการนี้ค่ะก็เลยเริ่มเรียกว่ามึง
เออ อืม
เพราะว่าแล้วที่เรียกเทปแรกคุณเจไม่ใช่ว่าให้สุภาพอะไรเป็นเทปเดียวที่มันมีสคริปต์อยู่และในสคริปต์เขียนว่าให้เรียกคุณเจ
เออ
ใช่ใช่
เออแล้วทำไมสคริปต์ถึงเลิกทำเลิกใช้ไปคะ
ก็ไม่ได้เกาะสคริปต์อะไรเลยค่ะเพราะว่าก็พูดอะไรอยากที่สิ่งที่อยากพูดอย่างเดียวก็เลยเลิกไปค่ะไม่ได้เลิกเขียนสคริปต์นะคะเลิกรายการไปแล้วด้วยตอนนี้
เออเออ นั่นเอง แล้วมันจะมีคนถามไปบอกว่าอยากกลับมารวมตัวกันไหมตอบว่า
ไม่ละกัน
ใช่ค่ะ
คิดดูก่อนค่ะคิดดูก่อน
กูตอบเลยค่ะไม่ค่ะเพราะว่า อายุอานามนะคะดูอย่างคุณเจกอบนะคะอีนางครีเอทีฟก็จะให้ไปล่องแก่งนั่นแหละ
แค่เดินขึ้นเวทีเมื่อกี้ข้อเข่าก็ลั่นแล้วค่ะ
ยังกระยอกกระแยกเลยใช่ไหม
ก็เทียบได้กับขึ้นภูกระดึงแล้วค่ะเมื่อกี้ก็คือขึ้นแค่นี้พอ
เท่าที่ผ่านมาจริงๆอ่ะช่วงแรกๆก็จะมีคนชอบถาม
จ้ะ
ค่ะ
เคยได้ไทยว่าเคยแบบไปตรงไหนแล้วชาวบ้านเขางงหรือเขาแตกตื่นไหม
อืม
อ่า
แทบจะไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีความแบบงงหรือแตกตื่นหรืออี
อีหรือว่าเหลือ
ไม่มี
หรือ
ลองอะไรไม่มี
ไม่มีไม่มี
หรือ
เนาะ
ไม่มี
ตกใจ
ค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆคือการ เอ่อต้อนรับกันเกินจำเป็นมากกว่า
อ่าใช่ใช่
เออ ไอ้ไอ้ที่ไม่ไม่ต้อนรับเนี่ยไม่มี
ค่ะ
ไม่มี
ต้อนรับอยู่แล้วแต่จะมีหลักบางที่ที่ต้อนรับเกินจริง
อืม
ใช่
เหรออ่ะเช่น
ถูกถูก
เล่นใหญ่มาก
เช่น
อืม
ครั้งหนึ่งไปจังหวัดสุโขทัย
อ่า
ก็สิ่งที่เราตั้งใจไปก็คือบอกว่าเอ้ยไปจังหวัดสุโขทัยเราต้องไปเรียนระบำสุโขทัย
อ่า อ่า
อ่
ไหม
อ่า
เฮ้ยมันเป็นต้นตำรับเอกลักษณ์ประจำจังหวัด
า
อ่า
คุณป้าเป็ดเขาก็ดิวไปที่แบบหมู่บ้าน
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
ไปถึง
อืม
ดิฉันแหวกแหวกม่านกระจกรถตู้ลงมาอุ้ยเจ๊
อ่าอ่า อืม
ที่นี่เขามีงานด้วยเหรอวันนี้เขามีงานด้วยเหรอ
วันงานเทศกาลผ่านมาเออ
เออ
นางรำแต่งตัวกันแบบโอ้เป็นกิโลเลยค่ะ
เซตใหญ่อ่ะคือไม่กล้าลงอ่ะอืมมันน่ากลัวเกินไป
เออ ถึงเขามาทั้งหมู่บ้านจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วก็ตอนแรกก็แบบให้ฝึกแล้วก็คิดว่าน่าจะมีนางรำหนึ่งคนมา
ค่ะ
ใช่
ฝึกให้เราอะไรเงี้ย
อืม
มาเป็นนางรำของทั้งโรงเรียนน่ะ
ถู
ใช่
ก
แล้วพออะไรให้เรารำจริง
เออ
อืม
เออ
ถามว่าเออรำเลยได้ไหมไม่ได้จับเราแต่งตัวอีก
เออ
เออกว่าจะได้ลำอันนี้คณะเด็กยังดีบางหมู่บ้านเป็นคณะแม่แม่ป้าป้าคือว่าเราก็ขับรถไปปุ๊บเราก็เห็นละแม่แม่ป้าป้าอะไรมานั่งกินหมากแม่อะไรมานั่งถัก
เออ เออ
แต่แต่งตัวสวยเลยนะ
ทำนู่นทำนี่แต่งตัวสวยคือเยอะมากเลยเราคิดว่าเออเขามีงานของเขาอยู่แล้วเป็น
เออ
feel แบบโอท็อปหรือว่าอะไรเงี้ยปรากฏว่ารถตู้เคลื่อนไปแค่นั้นแหละแม่แม่ลุกกันใหญ่เลยแล้วก็เตรียมตัวแล้วก็พาดผ้าพาดอะไรกันใหญ่เลยเตรียมต้อนรับจะมาสอนเราลำคุณขา
อ่ะ ฟอนค่ะกา
อืม
กาฬสินธุ์
ฬสินธุ์ค่ะ
ใช
จำได้แล้วเธอจริงปะที่นี่ใช่ไหมที่
่ อืม
ที่เขาเอาเหล้าใส่ไหมาให้เรากินน่ะ
ใช่คือมันเป็นธรรมเนียมการต้อนรับแขกของที่นั่นเขาเขาก็เล่าเล่าสุราท้องถิ่นนะ
อืม อืม ค่ะ เออ
อืม
อู่เล่า
อุ
อืมโอ้
อู่
อุเขาเรียก
อืม
อะไรเงี้ยเขาก็แบบมีการผูกข้อไม้ข้อมือ
ว่าอุ อืม อืม
อ่า
ใดๆเสร็จแล้วก็อาเหมือนคล้ายๆเป็น welcome drink
อ่า
จ้ะอืม
อะไรเงี้ย
ใหญ่โต
อย่างนี้เธอเธอซึ่งเป็นคนเปิดก่อนอยู่แล้วก็ชิมไปอุ๊ยมันหวานเนาะ
อืม เออก็ลองหน่อย
เออก็ลองหน่อย
เออ
ชิมไปอุ๊ยหมด
ค่ะอืม
คุณหมดน้ำหมด
หมดหาย
ใช่
ทำยังไง
เออเขาก็เอามาให้นะเดี๋ยวก็เกรงใจคุณพ่อคุณแม่เขา
คุณลุงบอกว่า โอ้ยคุณลุง ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเอาน้ำกอกเติมได้มันกินได้อีก
แล้วทีนี้ไม่ใช่อุละค่ะอ้วกละทีนี้ค่ะมันช่างเยอะเกินไปไม่แต่ว่าเขาต้อนรับเรานะจริงๆอันนี้คือเป็นมิตรจิตมิตรใจอันนี้คือรู้ว่าเขายินดีจะต้อนรับเราแต่บางทีเขาต้อนรับเราเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านสั่ง
เออ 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 อืมอืม อืมอืม
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าอ่ะวันนี้เดี๋ยวมีคณะคณะคณะนี้มาอะไรเงี้ยมันเป็นหน้าที่ของชาวบ้านอยู่แล้วที่ต้องบอกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมารวมพลังของหมู่บ้านเราหรือว่าอะไรเงี้ยโดยที่บางทีหลายๆที่หลายๆถิ่นอาจจะไม่ได้รู้จักเราจริงๆว่าเราเนี่ยเป็นใครแค่รู้ว่าเออเราต้องทำตามหัวหน้าหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแบบว่ามาต้อนรับเราหรือว่าอะไรเงี้ยปรากฏว่าก็มีอยู่ครั้งหนึ่งไปต้อนรับอะไรเสร็จแล้วปุ๊บก็ลงไปกินข้าวทีนี้ก็ลงไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารก็จะต้อนรับเราแหละก็จะเขียนว่าเมื่อไหร่ที่มันมีชื่อเราหรือว่าเมื่อไหร่ที่แบบว่าเราระบุลงไปได้ว่าใครจะมาที่นี่อะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขาจะประทับใจเป็นพิเศษที่นั่นเขาก็เลยเขียนเขาก็เลยเขียนที่โต๊ะเราว่ายินดีต้อนรับคณะเชยเที่ยวไทย
ใช่ อ่าใช่ อ่า อ่าวี ไอพีมีความ วีไอพี
ก็ต้อนรับแต่พี่ก๊อฟคนเดียวแหละไม่ต้อนรับกู
พอ พอลงไปเห็นคนอื่นไม่กล้านั่งเลยค่ะดิฉันนั่งคนเดียวเลยค่ะ
เออมีพี่ก๊อฟคนเดียวเขาต้อนรับก็ขับไล่พวกกูเลยเพราะว่าเขาต้อนรับคณะเชย
ใช่เชยเที่ยว
เชยเที่ยวใด
เที่ยวไทย
ไทย
เออ
อืม
แล้ว
บางคนไปถ่ายกันจะถ่ายจนเสร็จแล้วอะ เขาบอกว่าเนี่ยพวกหนูมีคุณยายคนหนึ่งอะพวกหนู รู้จักนี่ไหม
อืม
คณะเทยเที่ยวไทยอะ
เออ
เขาว่าเอาป้าไปรับรางวัล <laughs> ที่เป็นร่อนแร่แล้วป้าก็ถามหนูพวกหนูพวกหนูรู้จักคณะเทยเที่ยวไทยกันไหมเนี่ยก็จะพาป้าไปรางวัล
<laughs> เออ ไม่ใช่
ป้าแล้วป้าเข้าใจว่าพวกเราคือใคร
เออ
เอออะความพิกลพิการของของรายการเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะพวกเราเนาะ
อืม จ้ะ
ค่ะ
ทีมงานเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงป้าเป็ดไปแล้ว
ค่ะ
เรื่องความป้าเป็ดอะเล่ายังไงก็ไม่จบเพราะเธอจำเรื่องป้าเป็ดอะไรได้
อืม อืม
ที่รู้สึกว่า
ความ
มันเจ็บใจที่สุด
อืม อะไรนะ
จองเครื่องบิน
เยอะมาก
อ๋อ
อ๋อ
อ่าอ่าอันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
พิษณุโลก
อืม
คือจริงๆอะจองเครื่องบินเนี่ย ป้าเป็ดอะจองถูกวัน
ถูกวัน
อืม
แต่ผิดเดือน
ถูก
ถูกวันถูกไฟล์ผิดเดือน
ใช่ไหม แต่ผิดเดือนซึ่ง
คือวัน มันเรื่องมันมีตั้งแต่ตอนกลางวันเกิดตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วคือป้าเป็ดเนี่ยเมื่อเขาทำอะไรผิดหรือว่าเขามีหงุดหงิดอะไรเราจะเห็นชัดเลยว่าเขา
อ่า
อ่า
เริ่มหงุดหงิดหรือเขาเคลียร์ไม่ได้กับเรื่องอะไรก็ตามมันเรื่องราวมันเกิดขึ้นประมาณตั้งแต่บ่ายสามประมาณแบบสองโมงสามโมงอะไรเงี้ยนั่นก็จะหงุดหงิดว่าเอ้ยมันทำไม่ได้เลยเหมือนเขายุ่งตลอดเวลาเธอคงเห็นว่าเขาเวลา
ใช่ ใช่
เออเออเออ
เขายุ่งตลอดเวลามันเป็นยังไง
เขาเขาโทรไป
ถามอะไรก็จะเสียงห้วนๆ
เอ
ใช่เขาวีนว่าทำไมเขาเช็คอินออนไลน์ไม่ได้
ออืม ใช่ไอเราก็ว่าเจ๊มันต้องใกล้ๆก่อนหรือเปล่าหรือว่ามันต้องเช็คก่อนหน้าวันหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรมันผิดเวลาหรือเปล่าทำไมมันเช็คไม่ได้เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเช็คที่สนามบินก็ได้เขาก็พยายามจะง่วนเช็คอยู่นั่นแหละตั้งแต่บ่ายจนถึงตอนเย็นทีนี้ปุ๊บก็ยังเช็คไม่ได้สักทีไอ้พวกเราก็ไปถ่ายต่อปากต่อคำต่อราคาแล้วมันก็มีอีกตำนานหนึ่งมันก็มีคุณน้องคนนึงคุณน้องคนนึงก็เขาก็ขายน้ำขายอะไรอยู่อย่างนี้ก็ไปถามว่าคุณน้องกินตอนไหนดีกินตอนไหนก็ได้เดี๋ยวก็ตายแล้วค่ะพี่
เออ ใช่
ก็คือว่า
แล้วถามเขาจะตายเมื่อไหร่
ใช่ก็ดิฉันก็ความปากผีก็คิดว่าอุ๊ยแล้วอย่างพวกพี่เนี่ยน่าจะตายเมื่อไหร่ดีคะจะอยู่อีกนานไหมอย่างนี้
เออ อืม อืม จ้าจ้า จ้า
คุณน้องบอกว่า
อืม
เดี๋ยวก็ตายแล้วค่ะ
เออเลี้ยวโค้งออกไปหน้าตลาดเนี่ยเดี๋ยวก็ตายแล้วจ้า
อ่าอ่า
ได้ความว่ารู้ละป้าเป็ดที่หงุดหงิดเพราะว่าอะไรเธอถ่ายเสร็จแล้วนะเธอเธอ
อ่า
คือตั๋วเครื่องบินน่ะคือมันจองเป็น เดือนหน้า
เดือนหน้า
ทุกคนกรี๊ดฮะ เจเราจะกลับยังไงเจนนี่เขาก็มีงานต่อเจนนี่เขาต้องกลับไปงานต่อเจทำไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับรถตู้หึ เมื่อกลับพิษณุโลกมากรุงเทพเอ่ะห้าชั่วโมงรถตู้
นั่งรถตู้
และคุณน้องคนนั้นเพิ่งบอกว่าเลี้ยวโค้งออกไปเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ใช่ ยังไม่ทันขาดคำสุดท้ายพวกเราก็ปลงใจว่าเอาวะยังไงก็ต้องกลับรถตู้กลับก็กลับพอขึ้นรถตู้เสร็จเรียบร้อยเลี้ยวออกจากตลาด
อืม อืม เออ อืม อืม อืม
รถตู้ปีนฟุตบาท กระเทยนะ
เกือบละเกือบละคำสาปของน้องเกือบเป็นจริงละเกือบเป็นจริงละเกือบเป็นจริงละ
โอ้ยนั่นเองอ่ะ
อืม
ความแย่กว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
เออ
อืม
เดือนถัดไปต้องไปถ่ายพิษณุโลกอีกเทปนึง
เพราะว่าจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้ว อีรถตู้นี่ไม่หลายอย่างนะมาถึงปุ๊บลงสนามบินปุ๊บเราต้องขึ้นรถตู้เลยถูกไหม
เออใช่ใช่
เราต้องขึ้นรถตู้เลยพอลงสนามบินเสร็จปุ๊บก็ขนของขึ้นรถตู้อะไรอย่างเงี้ยวันนั้นมียายปาล์มด้วยปาล์มปาล์มตากล้องครับวนกลับมาปาล์มตากล้อง
ยายปาล์ม อ่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่ารอประตูนี้แล้วด้วยความที่เราอยากรู้อะเราก็จะถามป้าเป็ดว่าป้าทะเบียนรถอะไร
จ้ะ ถูก เออเออทีนี้ปุ๊บเขาก็พูดมาว่าสามหก
เออ
ทีนี้สมมติว่าสามหกปุ๊บอ่ะโอเคเราเห็นเลขสามหกปุ๊บไอ้ปาล์มตะโกนเรียก
มึงก็เมมใช่ป่ะ
ป้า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 คันนี้คันนี้มาขึ้นขึ้นคันนี้แล้วทุกคนขนของขนของขนของเห็นสามหกสบายใจพอขึ้นรถไปเสร็จปุ๊บสักพักกินนงกินน้ำด้วยนะกินน้ำเขาด้วยนะเพราะว่ารถตู้เขาจะมีน้ำให้กิน
อ่า พี่รถ ก็พี่รถตู้เขาบอกว่าน้ำกินได้นะครับวันนี้เอากูก็กินน้ำ
อืม เออ กิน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 น้ำสบายใจเดี๋ยวกำลังจะเข้าเมืองละสักพักสีหน้าป้าเป็ดมาอีกละเหมือนหงุดหงิดเหมือนทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งเหมือนว่า
ใช่
แล้วก็รับโทรศัพท์แล้วก็ฮะอะไรนะคะ ป้ามีอะไรจ้าป้าบอกขึ้นรถตู้ผิดคัน คือมันขึ้นมาตั้งนานแล้วจะจะถึงอยู่แล้วแล้วกินน้ำเข้าไปแล้วด้วยบอกว่าขึ้นรถตู้ผิดคันคุณนะ
คือแสดงว่ารถตู้ของเราจอดอยู่ที่สนามบิน่
ใช
คือ
คำถามต่อมา
อืม
และคันคันที่เรานั่งไปจริงๆต้องไปรับใคร
พระสงฆ์
ประสงค์ ซึ่งปัจจุบันยืนรออยู่ที่สนามบิน
วนกลับไปสนามบินยืนรอ
ใช่
คนขับรถถามกูด้วยพี่ไปไหนมาครับ กูก็ไม่รู้ค่ะว่าเขาพาไปไหนแล้วปรากฏว่ามาสืบทราบอีเลขสามหกคืออะไรรู้ไหมสามหกไม่ใช่ตัวท้ายแต่เป็นตัวหน้า
ตัวท้าย ตัวซ่า
รถตู้ทั้งหมดทั้งมวลในจังหวัดสามหกเกือบหมดอีปาบอกเห็นสามหกปุ๊บมันขึ้นเลยมันเห็นสามหกอยู่ข้างหน้ามัน
สามหกหมด
เธอเห็นนอกจากเธอเห็นสามหกแล้วตอนเธอกลับไปที่สนามบินเธอเห็นพระสงฆ์ไหม
ขึ้นเลย อืม เรายืนรออยู่ค่ะ คือจะจะเพนอยู่แล้วค่ะตอนนั้นน่ะคือจะตีกลองอยู่แล้วค่ะ
ใช่ ใช่สิ่งที่เราห่วงคือ
อืม
แกพระไม่ทันไปฉันเพลแน
เออไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ฉันค่ะไม่
่ๆ
งาน
ฉัน
งานนิมนต์ยกเลิกไปเลย
อืม
มันพูดถึงทีมงานน้องป้าเป็ดนะจริงๆทีมของเทยเที่ยวไทยเนี่ยทีมงานก็เป็นตำนานมากๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะเพื่อยอดไปสู่อดีตอันหอมหวานและสนุกสนานนะคะขอเชิญป้าเป็ดและฝนด้วยแล้ว
เออมาหน่อยมาหน่อย
โอ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ว้าย คุณไฮโซหนูฝนหล่อดูสิ
สวัสดีนะคะ
เรียกว่าเป็นทีม
ขอขอเสียงหน่อยค่ะ
เรียกว่าเป็นทีมงานไม่ได้เราต้องเรียกว่าเป็นดาราท่าน
โอ้
เป็นดาราท่านหนึ่ง
ดาราท่านหนึ่ง
ดาราท่านหนึ่ง
ดาราหนังร้อยล้านแล้วว่าดูสิ
ไม่ใช่กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้คือเมาเรื่องไอ้นี้ใช่ป่ะ
เรื่องไหน
เออ
บาง
บางเออบางซุป
บางซุป
บางโซฟก็คือโลโต้โลโต้ในตำนาน
รถตู้รถตู้เรื่องรถตู้
อืม
อ่ะ
เรื่องหลับมีอีกอย่างหนึ่งป้าเป็ดชอบ
อ่ะป้าเป็ด
อ่ะป้า
ป้า
อ่ะ
เป็ดป้าเป็ด
ป้าเป็ดชอบให้ฉันหลับมากตอนนั้นไปไหนวะไอไอที่ไหนนะ
บางอุ๋ง
ปางอุ๋งปางอุ๋
ปางอุ๋
ง
ง
ชอบให้นอนเป็นที่อะไรก็ไม่ได้ชอบให้บังคับให้นอน
ไฟไหม้ไงไฟไหม้
ปางโอ่งไปปางโอ่งปรากฏว่าไม่เคยไม่มีตอนคือไม่เคยไปอุทยานแล้วคือตอนนั้นต้องนอนในอุทยานด้วยแล้วคือมันไม่มีไฟ
กลางคืนก็จะตัดไฟ
เขาจะปิดไฟเหมือนจะปิดไฟตอนสี่ทุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็คือต้องเข้าไปนอนในบ้านอุทยานบ้านอุทยานเนี้ยก็คืออาบน้ำใช่ป่ะก็เป็นน้ำตักที่มันตักขึ้นมาจากในถังอะไรเงี้ยที่เขา
เออ
เออ
เก็บสะสมเอาไว้
คือย้อนกลับไปก่อนนะว่าปางอุ๋งสมัยก่อนคือเป็นรุ่น
อืม สิบ
สี่ทุ่ม
แรก
เกือบสิบป
ไม่มีอะไรแล้ว
เป็นเอา
ี
จริงๆ
งี้นะไปนั่งกินเหล้ากันยื่นแขนออกไปอย่างเงี้ยแขนหายอ่ะ
มือ
มืดมันมืดขนาดนั้นอะแบบเชี่ยตัวหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามันมืดมากแล้วคือ
มืดมาก เออ
อ่ะแล้วเดี๋ยวคนดีอ่ะ
อืม
อ่าเรื่องอะไรอ่ะ
ก็คือว่ากำลังจะอาบน้ำเธอแยกไปนอนที่หนึ่งเพราะว่านอนไม่พอหรือสักอย่างนึงน่ะฉัน
ไม่ใช่นอนไม่พอ
นอนเต็นท์
จะไปกินเหล้า
ตอแหล
ตอนแหละ
อยากพักที่สบาย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
มีน้ำอุ่นข้างนอกมีน้ำอุ่น
อ๋อ อ๋อโอเคอ่ะฉันก็นอนในนั้นฉันก็ยอมนอนพอก็บอกเขาเจ๊ทำไมแบบน้ำอุ่นก็ไม่มีตักน้ำอาบอย่างนี้เดี๋ยวไฟก็มาดับอีกอะไรอย่างงี้พ่อแม่ยังไม่เคยให้มาลำบากขนาดนี้เลยอีเจยื่นยานอนหลับไปสองเม็ดเพราะว่ากินแล้วก็ไปนอนไป
คุณเป็ดมีอะไรจะแก้ตัวในเรื่องนี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ จะได้หลับสบาย
แล้ว
หลับสบาย
ไม่แล้วก็ภาพตัดมานะอีพวกตอแหลสองคนอีพวกตอแหลสอง
ใช่
เออ
คนกับอีตากล้อง
อืม
มึงกูว่ามันต้องมีที่สบายกว่านี้
เออ ตอนแรกเราจะนอนเต็นท์แล้วฝนมันตกเออ
นอนเต็นท์ นอนเต็นท์ก็บอกให้เขากางเต็นท์ให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บฝน
เออ
ฝนตก
ตกปุ๊บอีแบบบอกนอนไม่ได
เอ้ อ
เรานอนไม่ได้เสร็จปุ๊บเราไปนอนที่ไหนนะ
ไปนอนบ้านข้างๆ
บ้านชาวบ้าน
ข้างนอก
นั่นแหละเออ
บ้านข้างๆ
เราไปนอน
อืม
เราไปนอนบ้านข้างๆเสร็จปุ๊บกูจุด
ใช่ เดี๋ยวคุณนี่
เทียน
เรียน
นี่ชาวอีฝนค่ะคุณคุณฝนเขาจุดเทียนไว้ในห้องน้ำแต่อีเนี่ยไม่ดับเช้ามานะอีที่วางแชมพูอีดอกห้อยลงมาถึงพื้น ความเลวของอีฝนก็คือเดินเข้ามาอีแปมมึงใช่ไหมที่ทำ เพราะว่าทำไมมาถามฉันรู้ไหมไปด่าอีปามกับอีม่ามก่อนแล้วมันบอกผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำกูตื่นก่อนเช้าอีแปมมึงเกือบจะทำไฟไหม้บ้านแล้วมึงอะไม่จุดไฟกูมึงกูหลับก่อนมึงเอออีฝนกันนึกแล้วก็เออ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 กูเองนี่
หลังคาไหม้อ่ะเออก็เกือบตาย
เออ คุณเป็ดแล้วทำจริงๆทำไมมันถึงมีความผิดพลาดได้บ่อย
ก็จะได้เกิดความป้าเป็ดไง
อ๋อเขาวางไว้
อ่า
ใช่
จะได้
แล้ว
ใช่ใช่ต้องแบบมี
story
เขาวางไว้แล
story มี story ใช่
้ ว
เออจะได้มี story
วางไว้แล้
story
จะ
วอืม
มันมีหลายอันที่ต้องถามอย่างเช่นแบบ เออคุณโกรธตอนที่กระเป๋ามาช้าคุณยังไม่ได้แก้ตัวเรื่องนี้นะตอนที่กระเป๋ามาช้าแล้วเปียกอะแล้วคุณต้องเอาของมาตากอะแล้วคุณตากไปด่าไปแล้วคุณก็ตดออกมากลาง
โอ้โห
conversation แล้วคุณก็คือด่าต่อในคุณจะมีคำอธิบายอะไรไหม
ไม่อธิบายค่ะ
เพราะว่า
โมโหค่ะ
โมโหจน
จน
จดตดแตกเลยค่ะ
มีเรื่องจริงนะอันนี้คือเรื่องจริงนะมีโมโหจนตดแตกนี่คือเรื่อง
จริง
ไม่แต่กองเรามันเป็นกองคนโง่
จริง
เออมันเป็นของเออ
นะ
ไง
ที่บอก
มันเป็นกองคนโง่แบบหลายคนบอกว่าอุ๊ยเฉพาะแบบโง่เฉพาะทีมงานหรือเปล่าอืมโง่ไปถึงตรงนู้นด้วย
ทั้งหมด เพราะไม่งั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้
เออ
เพราะไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้
มัน มันมันโง่ทุกมันโง่ทุกช่วงเลยฉันอยากรู้เรื่องนี้จังเลยอ่ะ
เออ
ตอนที่เราเลือกจะไปถ่ายทุ่งดอกแกกล้วยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ดอกเก๊กฮวยทุ่งดอกเก๊กฮวยเพื่อถ่ายรูปแบบพิมถาขึ้นไปถึง ไต่ดอยขึ้นไปขึ้นถึงโอ้ยคุณลุงคุณป้าเจ้าของสวนอยู่พอดีเลยนั่งอยู่ในศาลาก็คุณลุงสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะอยากมาดูดอกเก๊กฮวยจังเลยค่ะลุงก็โอ้ได้สิดูเลยดอกเก๊กฮวยดูเลยอยู่ไหนอะคะดอกเก๊กฮวยเนี่ยอยู่ในกระสอบหมดแล้วเพิ่งเก็บ เพิ่งเก็บหมดเมื่อกี้เลย
โรยหมดแล้ว
<laughs> ไม่ได้เรียนแจ้งก่อนว่าจะมาคุณลุงคุณป้าก็เก็บไปซะหมด
เออซึ่งมันก็จะเกิดขึ้น
อืม
เกิดขึ้นอย่างนี้บ่อยๆ
นะหลายๆอัน
อืม
บ่อยๆ
แบบเราเคยเราเคยอยู่หนหนึ่งคือถ้ำพญานคร ที่ที่เราไปถ่ายหัวหินใช่ป่ะแล้วทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าจริงๆเขาเขาไม่ให้ใช้กล้องใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายแบบแบบเล็กๆก็เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็พออะไรเงี้ย
อืม
ไปถึงอ่ะ อี พี โอ ตักก็ไปถึง
นั่งเรือนั่งเรือเข้าไป
เรือลงปุ๊บอะเจ้าหน้าที่ก็เดินมาชาร์จบอกว่าคุณถ่ายไม่ได้นะครับอันนี้ ผมได้ขออนุญาตมาถ่ายไม่ได้นะครับแล้วก็อ๋อไม่ได้ถ่ายค่ะมาเที่ยวเฉยๆก็บอกโอ้ไม่ถ่ายแล้วนะครับตากล้องคุณอ่ะยืนโลกล้องมาในหน้าเรือ
หัวเรือ
บนเรือ
บน
เลย
บนเรือ
เรือ ใช่ แต่สุดท้ายเราได้ถ่ายนะ
อืม อืม
ซึ่งยายเป็ดไปเจรจาอะไรกับเจ้าหน้าที่เป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงขอเล่าตรงนั้นให้ฟังหน่อย
นานไป ให้ทีมแบบถ่ายไปก่อน แล้วก็แบบชวนพี่เขาคุย
ไม่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อะไรอย่างเงี้ย เคลียร์เคลียร์
พี่เป็ดนมใหญ่มากเอาก็พูดไปเลย
<laughs> ไม่ใช่ คือเหมือนเราต้องไปยายเป็ดเขาเลยต้องไปเหมือนไปทำเรื่องย้อนหลัง
ใช่
เออ
จริงๆอ่ะ
แล้วก็ใจ
อุทยานอะมันจะใช้เวลาขอนานเขาว่าทำเรื่องไปแล้วแต่หนังสือมันออกมาไม่ทันเขาก็เลยต้องไปทำย้อนหลังตามอีกอย่าง
เออ เออ เออ
เออ
นี้
มันต้องไป
แล้วทีนี้ป้าเป็ดเข้าไปนานมากคือเราอะก็คิดกันไปต่างๆนานาว่าเฮ้ยเราจะได้ถ่ายไหมหรือว่าป้าเป็ดโดนอะไรบ้างหรือว่าโดนแบบว่าเขาดุหรือเปล่าหรือว่ายังไงเขาต้องการอะไรเพิ่มเติม
ใช่ ใช่ และ แล้วที่สำคัญกว่านั้นไม่ใช่แค่หายเข้าไปนาน
อืม อืม
เยนี่เดินเข้าไปตามพอป้าเป็ดหันมาเห็นว่าไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา
ออกไป ออกไป
พวกเราก็เลย
ออกไป
โบกมือโบกมือออกไปพวกมึงออกไปออกไป
พวกเราก็เลยมา
เดี๋ยวกูเคลียร์
พวกเราก็เลยมานั่งคุยกันว่า ออกไปออกไปอย่างเงี้ย พวกเราก็เลยมานั่งคุยกันว่า วิธีที่ป้าเป็ดช่วยให้เราได้เข้าไปถ่ายก็คือ ถ้าเกิดให้ถ้าทำเป็นยังไงคะวิธีการที่ เราได้เข้าไปถ่ายคืออะไรคะอ๋อ
คุยเฉยๆเล่าให้เขาฟังใช่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ให้เขาจับนมเล่น
ให้เขาจับนม
ไม่จริงนะว่าแต่ว่านะแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนะถึงมันจะนานถึงก็ต้องตบปรบมือเพราะว่าสุดท้ายก็คือสอง่ชั่วโมงแล้วคือนะก็กลับไปทำเอกสารใหม่ตั้งแต่ต้นจ่ายค่า
ใช
เออ
ธรรมเนียมเดินเรื่องใหม่อะไรเงี้ยจนได้เทปถ้ำพญานครมานั่นเอง
อ่าตบมือให้ป้าเป็ดค่ะ
เออ เหลือเธออยู่บ้างแต่ก็
ได้ผลลัพธ์อันดีกลับมา
ได้ผลลัพธ์อันดีกลับ
อืม
ใช่แต่
มา
เละๆเทะๆเละๆเทะๆเพราะว่าไอ้ที่บอกว่าทีมงานอ่ะไม่ได้โง่อย่างเดียวคือโปรดิวเซอร์ก็โง่ด้วย
เออ ยังไงอะ
คือเวลาเวลาเราต้องหาข้อมูลอ่ะไปเที่ยวใช่ป่ะคือมันก็ต้องแบบว่าสมมติบอกว่าอีนี่มัน
จังหวัดจังหวัดอะไรเออ
อีนี่มันก็จะโยนมาใช่ไหมบอกว่าเมืองเราไม่เคยไปสมมตินะอ่ะอุบล
เออ
คนเนาะเออไม่เคยไปอุบลเดี๋ยวเราไปถ่ายอุบลกันอ่ะกูก็ search เลย Google สมัยก่อนมันก็ยังไม่มี TikTok ไม่มีอะไรเนาะนึกออกไหม
อ่า
Google ไปเลยที่เที่ยวอุบลราชธานี
Yeah.
ปึ้ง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 เอาไปขายมัน
เออ
เอาไปขายมันหนึ่งสองสามสี่อ่ะเดี๋ยวถ่าย wannabe ที่นี่นะเดี๋ยวทำอันนี้ที่นี่นู่นนี่นั่นเนาะเสร็จปุ๊บพอมาถึงหน้างานโอเคอ่ะผ่านเขาก็ผ่านเนาะอ่ะเดี๋ยวอันนี้ไปอันนี้ไม่ไปอันนี้ไปอันนี้ไม่ไปโอเคอ่ะจิ้มเสร็จปุ๊บเดี๋ยวคนนี้เขาก็วางรูท เวลาทุกคนพอพอไปถึงถ่ายเบรกแรกเสร็จปุ๊บขึ้นมาเบรกสองบนรถตู้ทุกคนจะถามพี่เป็ดว่า
อ่า
อีกกี่นาทีเจ๊
อ่า
เจ๊จะพูดว่า
หลับไปเลยจ้ะ
เพราะว่าอีกเท่าไหร่เบ
สองชั่วโมง ที่ละสองชั่วโมงเดินทาง
อุบลมันกว้างมากมันกว้างมากคือถ้าเกิดว่าแบบต้องไปตามสถานที่ทุกอย่างที่หมดอ่ะที่ละสองชั่วโมงอ่ะมึงแล้วลงไปถ่ายที่ละสิบห้านาทีอ่ะพอขึ้นมาแล้วอ่ะตอนกลางคืนตากูสว่างแน่นอนเพราะกูนอนมาทั้งวัน
เหนื่อยตาย เหนือสุดใต้ ก็ไปถ่ายเวนอบีเห็นว่าเป็นภูเขาอะมันมีแบบเป็นทิวเขาอะไรไม่รู้ก็เออถ้างั้นต้นนั้นมันเป็นร็อกเนาะเป็นแบบดู
เออ เออ
อ่ามีมีถ้ำมีเขามีผา
มีความเป็นแบบผาไปเออถ้า
เออเป็นร็อกเป็น
หิน
งั้นก็คือ
ร็อกมึงเวลาเราขายงานเนาะมึงอีแปมเราไปตรงนี้มึงมันเป็นแบบเป็นล็อกเป็น
ไง
เอ่อผาหิน
หินเป็นผาหินนี่เฮียเดี๋ยวคอนเซปต์นี่กูวางไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราไปแต่งตัวร็อกเราไปแต่งตัวร็อกปุ๊บยายเป็ดบอกว่ามึงนั่งไปอีกสองชั่วโมงเอาโอเคนั่งไปสองชั่วโมงตึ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 งยายเป็ดก็แบกไปชุดปีนขึ้นไปประมาณชั่วโมงกว่าปึ้งไปเจอสิ่งแรกไปปึ้งสำนักสงฆ์
อ่า
ก็คือเป็น หินผานะอยู่ตรงนั้นจริงๆแต่อยู่ในบริเวณสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์
ซึ่งแต่งตัวเป็นยังไง
ไปรวมร็อก
ถุงน่องตะข่ายกระโปรงหนังสั้น
พระ พระเขามาดูพระเขาก็เดินมาดูโยมทำอะไรกันน่ะ โอ้แต่ละอย่าง
อ่ะ เอาจริงมันก็ไม่ได้มีมันมันก็ไม่มีอะไรแต่จริงๆก็ก็เชื่อว่าถ้าคนติดตามหลายๆคนเอ่อดูไทยไทยมาตั้งแต่แบบยังยังเด็กๆกันนี่ตอนดูมาตั้งแต่ ประถมเนาะมต้นอะไรเงี้ย
ใครทันมั้งอ่ะ
ยังเหรอ
ทันสิ
ปสองเลยเหรอ
โอ้โห
อันเนี้ยแบบจริงๆอาถามถามฝั่งพิธีกรอะไรเงี้ยที่ผ่านมา feedback หรือใดๆที่ได้ยินจากแฟนแฟนไทยไทยที่รู้สึกทำให้เราภูมิใจหรือประทับใจที่สุดคืออะไร
เขาอันอันหนึ่งที่เราประทับใจและจำได้มากคือเขารู้สึกว่า ทำให้ผ่านช่วงเวลายากๆมาได้ทำให้เขาแบบมีเสียงหัวเราะมาได้ในช่วงเวลาที่เครียดในช่วงเวลาที่ลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคนที่ไปเรียนต่างประเทศคนที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเขาบอกว่าทำให้หายคิดถึงบ้านได้เยอะมากเงี้ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำออกไปมันทำให้มีคนมีรอยยิ้มได้
ค่ะ อืมค่ะอีกหนึ่งอย่างก็คือคนป่วยคนป่วยในหลายๆลักษณะบางคนอาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงอาจจะใช้เวลาที่อื่นไม่ได้เลยใช้เวลาเฉพาะบนเตียงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าผู้ป่วยอีกหลายๆคนที่ต้องการกำลังใจหรือว่าต้องการเสียงหัวเราะก็บอกว่าดูรายการเราแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นหรือว่าหายจากอาการนั้นอันนี้ก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน
นี่นี่ยังจำจดหมายที่คุณแม่ส่งมา
อืม อืม ค่ะ
จำได้ไหมจดหมายคุณแม่เนาะ
อืม
เทปที่เราพาแม่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาว่าเออลูกชายอ่ะก็น่าจะมีความลักษณะอ่อนแอนอย่างเงี้ยก็เหมือนดิวไม่ถูกจนเห็นเทปที่เราพาเอ่อแม่เราไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็บอกเออก็เลยขอเขียนจดหมายมาบอกว่าขอบคุณที่เออให้รู้ว่า
ไปเที่ยวใช่ แม่เราไปเที่ยว
เราจะสื่อสารกับลูกเขาได้อย่างไรแล้วก็เราจะยอมรับลูกเขาได้อย่างไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นความภูมิใจอาจฟังฟังทีมงานล่ะ
อืม ค่ะ
ให้พี่เป็ดพูดก่อน
คืออะไรนะ ก็รายการใช่ไหมคะคือรายการเทยเที่ยวไทยมันเป็นเหมือนรายการท่องเที่ยวที่แบบเป็นยุคแรกๆเลยอ่ะแล้วก็คือแบบมันก็ทำให้มีประสบการณ์แบบมากมายในการแบบไปเที่ยวร่วมกันเหมือนที่ยายเคยบอกว่าเหมือนแบบจุดหมายปลายทางแบบไม่ได้สำคัญมาอยู่ที่แบบระหว่างทางมันก็แบบมีมีอะไรเกิดขึ้นแบบมากมายก็ดี
โอ้
อุ้ย
ค่ะ
คุณฝนล่ะ
พูดเก่งนะพูดเก่ง
เออวัน
อ่า
นะเป็ด
นี้ตอ
สำหรับ
พูดเก่งนะ
บดี
สำหรับ
คุณฝนล่ะมีมีทุกวันนี้ได้เนี่ย
โอ้โห
มีทุกวันนี้ได้นะคะก็เพราะตัวเองนะคะขอบคุณตัวเองมากๆนะคะที่แบบเก่งมาได้นะคะไม่ได้ขอบคุณใครนะคะ
เป็น ผู้ทรงอิทธิพล ในวงการบันเทิง
ไม่ใช่แบบว่าจะบอกว่าคือจริงๆแล้วคือแบบว่าทุกคนอ่ะก็รับรู้อยู่แล้วเนาะว่าแบบว่าคือสร้างคนสร้างพี่แปมก็สร้างแบบทุกๆคนมาสร้างความสนุกสร้างอะไรมาเราก็ผ่านดราม่าอะไรกันมาไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่คนเรื่องดีๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เธอเราให้เธออย่างเดียวเธอก็ให้พวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ค่ะก็ยินดีที่เราโตกันมาถึงสิบเอ็ดปีเนาะเออ
เออ สิบเอ็ดสิบสองปีอ่ะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า community หรือว่าคนดูทั้งทั้งฝั่งพี่กอตพี่กอตหรือว่าเจอพระเป็ดเจอฝนทางคุณยายกับแฟนๆในประเทศไทยเนี่ยถึงรายการจะเลิกไปแล้วแต่ว่าเจอกันทุกครั้งก็เชื่อว่าเราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันทุกครั้ง community ความรักของเรายังคงเหนียวแน่นตลอดไปนะคะอ่ะขอบคุณนะกระเทยเที่ยวไทยด้วยแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อย
ได้เลยจ้า
เดี๋ยวไม่เห็นคนดูขอบคุณค่ะขอบคุณพี่กอฟพี่กอตตี้ป้าเป็ดและฝน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะและนี่คือ Once Upon a Good Time Have a very good time กันเยอะๆค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
นี่เรื่องจริง ใครจะไปโง่ขนาดนั้นเออเข้าใจปะใครเป็นคนโง่ขนาดนั้นไม่มีหรอกค่ะ
เดี๋ยวไม่เห็นคนดู